ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนโนนเจริญพิทยาคม โรงเรียนโนนเจริญพิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลโนนเจริญ อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ มีพื้นที่ทั้งหมด สามสิบสี่ ไร่ ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ตามหลักสูตรมัธยมศึกษาตอนต้น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันโรงเรียนบริหารจัดการภายใต้การนำของ นางสาวทัศนีเนตรประโคน ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายพิทักษ์พิเศษ รองผู้อำนวยการโรงเรียนโนนเจริญพิทยาคม โรงเรียนโนนเจริญพิทยาคม เริ่มขับเคลื่อนการจัดการศึกษา โดยเข้าร่วมโครงการโรงเรียนดีประจำตำบล และสถานศึกษาพอเพียง จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ประกาศให้โรงเรียนโนนเจริญพิทยาคม เป็นโรงเรียนดีประจำตำบลรุ่นที่หนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบสอง ได้ประกาศให้โรงเรียนโนนเจริญพิทยาคม เป็นสถานศึกษาพอเพียง ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จากนั้นโรงเรียนได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาจัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการ กับการฝึกทักษะอาชีพ และกิจกรรมนันทนาการ ส่งเสริมทั้งด้านศิลปะ ดนตรีและกีฬา ในรูปแบบฐานการเรียนรู้จำนวน เจ็ด ฐาน ดังนี้ หนึ่ง ฐานองค์ความรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นฐานรวมความรู้หลักคิด หลักการทำงานในศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง ฐานโนนเจริญพิษนวดแผนไทย เป็นการฝึกทักษะการนวด การใช้ภาษาอังกฤษกับทักษะการนวด เพื่อพัฒนาสู่งานอาชีพ สาม ฐานการเรียนรู้โรงเรียนธนาคาร ส่งเสริมการออมเงิน การทำบัญชีครัวเรือน และการฝากเงินไว้ใช้ยามจำเป็น สี่ ฐานการเรียนรู้กีฬาและนันทนาการ ส่งเสริมกิจกรรมนันทนาการ และพัฒนาทักษะด้านกีฬา ได้แก่ ฟุตบอล ฟุตซอล วอลเลย์บอล ตะกร้อ เป็นต้น ห้า ฐานการเรียนรู้ศิลาภรณ์ ศิลปะ ดนตรีนาฏศิลป์ ส่งเสริมความรู้ด้านศิลปะ ดนตรี และฝึกทักษะการทำเครื่องประดับเพื่อใช้ในงานศิลปะไทย หก ฐานภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมการเรียนรู้ด้านวัฒนธรรมไทย และภูมิปัญญาท้องถิ่น ฝึกทักษะงานฝีมือในท้องถิ่น เช่น งานสาน งานถักทอ และการทำขนมไทย เจ็ด ฐานการเรียนรู้งานช่างและเกษตรอินทรีย์ ส่งเสริมการเรียนรู้ในการทำปุ๋ยหมัก เพื่อนำไปใช้ในการปลูกพืช เช่น อ้อย มะนาว ผักสวนครัวต่างๆ และการเรียนรู้ด้านงานช่างไม้ ช่างเชื่อม ช่างแกะสลัก เขียนป้าย จากการจัดกิจกรรมบูรณาการสาระความรู้ในรายวิชา กับการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในแต่ละฐานกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งผลให้นักเรียนเกิดการพัฒนาด้านทักษะความรู้ ควบคู่กับการพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรม และงานอาชีพอย่างเป็นรูปธรรม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงได้ประกาศให้โรงเรียนโนนเจริญพิทยาคม เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการจัดการศึกษา และเป็นโรงเรียนแรกของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ที่ได้รับการประกาศให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบัน โรงเรียนยังดำเนินการจัดกิจกรรมฐานการเรียนรู้ ตลอดจนได้พัฒนาต่อยอดสู่โครงการอารยเกษตรสืบสาน และต่อยอดตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง และโครงการอัจฉริยะเกษตรประณีต ส่งต่อความรู้จากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เกิดความยั่งยืนสืบไป